อ่าสวัสดีครับคุณครูครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอการ ใช้งาน แบบประเมินการเรียนการสอนของภาคเรียนที่หนึ่งทับสองหกสี่นะครับ ในกรณีที่นักเรียนประเมินเสร็จแล้วคุณครูจะนำไปตรวจสอบและเอาไปใช้งานอย่างไรนะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับคุณครูให้เข้าที่เมนูหลักนะครับของโรงเรียนของเรานะครับคือ เอ็ม ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับก็จะต้องมีคำว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ด้านหน้าด้วยนะครับแม้จะเข้ายากนิดนึงนะครับ ก็เข้าที่ห้องวิชาการนะครับ ในเมนูนี้นะครับผมได้อัปเดตภาคเรียนที่สองทับห้าหกสี่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบางเมนูยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยให้เป็นทางการนะครับเราไปดูภารกิจหลักนะครับของภาคเรียนที่หนึ่งทับสองหกสี่อันสุดท้ายของเรานะครับก็คือด้านล่างสุดเลย นะครับก็คือโครงการนิเทศภายในสถานศึกษานะครับหนึ่งทับสองหกสี่ นะครับเมื่อคุณครูกดเข้าไป ก็จะเห็น หน้าตา ของแต่ละกลุ่มสาระนะครับซึ่ง คุณครูก็เข้าไปเยี่ยมชมไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มีเมนูขึ้นมาใหม่ก็คือด้านล่างนะครับในการ ค้นหา การประเมินของนักเรียนและผู้บริหารนะครับเข้าไป ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากได้ ปริ้นออกมาปริ้นเอาออกมาเราจะทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับคุณครูต้องเข้าเข้าดูใน รูปแบบขององค์กรนะครับเข้าไปดูรูปแบบขององค์กร หมายความว่าตรง ตรงด้านตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับคุณครูจะต้องเป็น องค์กรที่ลงท้ายด้วย เอ็ม ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับคุณครูจะสามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เป็นการแชร์ในรูปขององค์กรนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ก็คือให้ล็อกอินในระบบนี้นะครับโดยจัดฐาน อ่า Account ตัวเองให้เป็น เอ็ม ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ไปที่แล้วก็ไปเลือกที่ของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอ่าของตัวเองอ่าของของคุณครูภาษาไทยกันแล้วกันนะครับไปตรง คำว่าแบบฟอร์มนะครับตรงที่คำว่าแบบฟอร์ม ขึ้นมาแล้วก็ ไปที่แสดงข้อมูลสรุปการตอบกลับนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งก็จะกลายเป็นหน้าตาของแบบสอบถามที่เราเคยเชื่อมต่อไว้นะครับก็จะเป็นลักษณะว่าจำนวนนักเรียนนะครับว่าตอบมากี่คนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมีเรื่องของ สถิติออกมาให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับคุณครูต้องการปริ้นหน้านี้ก็กดปริ้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อความประทับใจก็ลองอ่าน ตรงนี้ดูก่อนนะครับว่าคุณครู อ่านนักเรียนพูดอย่างไรครูหัวหน้ากลุ่มสาระพูดอย่างไรนะครับ แล้วก็ ไปที่ คำสั่ง print เลยนะครับ print เลยนะครับ Ctrl P หรือคำสั่ง print นี่แหละนะครับ เสร็จ ทีนี้ถ้าคุณครูอยากได้ ถ้ามีเครื่องพิมพ์โดยตรงที่เชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ คุณครูก็เลือกอชื่อเครื่องพิมพ์ที่อยู่ประจำตัวของท่าน แต่ถ้ายังไม่มีก็ให้เซฟเป็นไฟล์นะครับ พี ดี เอฟ แล้วก็กดเซฟนะครับ ก็จะมีชื่อของเราออกมานะครับ คุณครูก็พิมพ์ได้เลยนะครับ กดพิมพ์ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้งานของเราออกมา นี่ก็คืออการนำ print out นะครับ print out ของการรายงานของนักเรียนนะครับ ส่วนผู้บริหารก็ลักษณะคล้ายกันนะครับ มีอะไรสอบถามนะครับ ก็ค่อยถามนะครับมา อันนี้แค่ให้คุณครูได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ไปอ่านดูบรรยากาศการสอนนะครับ แล้วก็ความสุขของลูกศิษย์ลูกหาเราที่เขาส่งต่อมาให้เรานะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ